เขามีอะไรกันนะทุกคนอาอไม่ว่ากันนะนี่พ่อาู้ใหญ่จะบอกไม่ได้หอกนะพ่อผู้ใหญ่เจาตกตกเดียวไม่หยุดตกหลอกหลอนเลยไม่ได้นะอะไรครับพี่หม่ได้เออะไรครับเนี่ยลุ้นให้ผู้ใหญ่ลุ้นให้ผู้ใหญ่แม่อ๊ออฟโ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายยังไงดีวะ ตอนแรกพี่ดูทองไอ้แดงจำกึ่งมันว่ามันทำยังไงถึงได้ทอยใจนักพูความรักมันหอมแก้มกันทุกวันถึงได้ทีนี้ถ้าอยากได้ทองจากผู้ใหญ่พี่ก็เลยให้ไม่อ้อมหอมแก้มผู้ใหญ่เออถ้าอยากได้ทองเยอะๆผมหอมแล้วเอาอีกแล้วเอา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 อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุนลุนลุนผู่นี้ก่อนลุนผู่นี้ก่อนลุนลุน อยากเห็นแม่บ้านหอมที่ใหญ่ด้วยอยากเห็นอยากเห็นเราคืออยากเห็นเอาคือก็หอมริงหรือเปล่าเนาะเปร่าหอมจะหอมิงหรือเปล่างให้กันน่อยอให้กับฟังแล้อเนี่ยอมโปร่คป่อมบอครับเปิดข้อมมือยู่บ้านไหมอันนี้ข้อใหม่อันนี้สอนมือบือใส็อมือันเตัอสม่าเบียเใส่ใส่ใสขนาด ความอยังเชื่อแบบใส่มือถือแล้วผมมีความกับพัมือถือเอาชิดๆตอนนี้นะครับผมนะฮะพ่อบ่าวหอมก็จะมาร้องเพลงให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับนะฮะผู้ใดเร่ร่อน,น,อน,นอตัวนี้รู้ว่าในลอยก่อนนะครับขณะที่อยากจะนะฮะมาร่วมร้องเพลงนะครับก็ เป็นเชิญนะฮะบ้านทางน,นี้เลยนะครับผมนะฮะ เลยนะครับนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะในงานนะครับนะทุกคนก็กินข้าวก็เริ่มนะฮะแก้จัดอิ่มกันเลยเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะที่จะทำบรรยากาศให้คุณได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ